ฮัลโหล สวัสดีค่ะเดี๋ยวมารินเช็คเสียงเช็คจอแป๊บนะ ไม่เคย stream เวลานี้นะเนี่ย เสียงมันเป็นยังไงอ่ะ <laughs> มือถือร่วงแป๊บนึง กรี๊ดไหวไหมเนี่ยฉัน คุณก็เล็ก20ไม่ใช่กดเล็ก14เฉยๆแล้วใช่ไหมสวัสดีนะคะ เดี๋ยวมารินเช็คแป๊บนึงนะ ตื้อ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 โอเคอะเสียงก็ไม่แย่ โอ้ยเสียงไมรีนก็ไม่ค่อยจะมีละแต่ว่ามันมีเวลาแค่นี้ทุกคนก็เลยต้องมาแจ้งก่อนนะคะ ก็ <coughs> โอเค ไม่แน่ใจนะคะว่าจะมีใครเข้ามาฟังไหมคิดว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นฟังย้อนหลังเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้มาสั้นๆนะ ก็คือไมรีนไม่ว่างแล้ว <laughs> ก็เลยคิดว่ามาแจ้งไว้ก่อนดีกว่า ก่อนที่จะไม่มีเวลาไปกว่านี้นะคะอันดับแรกเลย stream วันพฤหัสอ่ะไม่ได้นะทุกคนต้องยกเลิกไปก่อนติดภารกิจแบบ ไม่สามารถกระดิกตัวได้นะคะ ก็อาจจะยกยอดไปสัปดาห์หน้าหรือยังไงเดี๋ยวไมรีนบอกอีกทีนะคะอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยมาเข้าเรื่องประกาศวันนี้ละกัน คือไมรีนอ่ะเคยคิดมาสักพักแล้วก็กะว่าจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็บอกทิศทางช่องหลังจากนี้อะไรยังไงเดี๋ยวฟังแล้วกันนะ ก็คือ หลักๆเลยเนี่ยคิดว่าบางคนน่าจะพอรู้และสัมผัสได้ว่าช่วงนี้ไมรีนหัวฟูมาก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 ใช่ไหมงานพีคจัดแล้วก็ มันก็ต้องเล่าแหละถึงจะได้อธิบายได้ใช่ไหมว่ายังไงเล่านิดนึงละกันเพราะว่ามันไม่ได้เล่าได้ขนาดนั้นเนาะเอาที่เล่าได้ละกันนะก็คืองานไมรีนตอนเนี้ยมันก็จะกระทบกับช่องแหละเพราะว่าไมรีนอะอยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างแล้วก็พยายามจะ balance การพักผ่อนกับงานให้มันเหมาะสมให้มันโอเคตารางชีวิตอะไรประมาณเนี้ยเพราะไมรีนงานล้นมากจริงๆระดับที่แบบ ก็งงว่ามาถึงตรงนี้ได้ไงวะนิดนึงแต่มันก็ยุ่งจริงๆทุกคนคือยุ่งกว่าตอนทำงานประจำแบบ ไม่สามารถจะแบบเปรียบเทียบได้เลยอะอะไรอย่างเงี้ย คือนึกว่าเรื่องนั้นกำลังโกอยู่อ๋อไม่ค่ะไม่ก็ ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่เชิง นะคะ ก็ ยังไงดีอะคือมันยุ่งอะสรุปคือมันยุ่งมาก แล้วก็จะเล่าเท่าที่เล่าได้นะ ก็คือว่า ตอนนี้ไมรีนอะกำลังซุ่มทำโปรเจกต์หนึ่งอยู่ คือก็ไม่ได้ทำคนเดียวนะ ไม่ได้เป็นโปรเจกต์ส่วนตัวอะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็ทำกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์จำนวนหนึ่งประมาณนี้ละกัน เอาเป็นว่ามันเป็นงานที่ไมรีนอะอินมาก ทำมาสักพักแหละ เป็นแบบ life goal อะเลย เป็น feel แบบต้องทำให้ได้อะไรเงี้ย ซึ่งแน่นอนว่ามันเอามาเล่าไม่ได้นะ แต่ไมรีนจะพยายามอธิบายว่าทำไมอะไรเงี้ยนิดหน่อยละกัน ด้วยหลายๆอย่าง ก็มีคนอื่นในโปรเจกต์นี้ด้วยอะไรด้วยอย่างที่บอกใช่ไหม แต่เป็นว่าดูทรงแล้วเนี่ยมันจะยุ่งกว่านี้เว้ย คือตอนนี้มันยุ่งแล้วใช่ไหม แต่หลังจากนี้มันจะยุ่งกว่านี้อีกไปอีกและอีก ซึ่งไมรีนก็ทั้งเคลียร์งานเก่าอะไรที่ทำอยู่งานใหม่งานที่จะมาใหม่ในอนาคตใดๆ เพื่อที่ไมรีนก็อยากจะทุ่มให้โปรเจกต์เนี้ยเต็มที่แบบ 100% กับมันใช่ปะ แล้วด้วยความที่มันจะยุ่งขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะไมรีนก็คิดว่าปีหน้าเดี๋ยวดูทรงแล้ว ใช้คำว่ายุ่งอาจจะไม่พอเป็นสาหัส จะถูกกว่าไม่ว่าอะไรเงี้ยแบบต้องร้องขอชีวิตอะไรเงี้ยนะตารางชีวิตไมรีนก็เลยจะไม่ค่อยแน่นอน ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องกระทบกับช่องใช่ไหม สิ่งที่ตามมาก็คือไมรีนก็เลยคิดว่าเราคงจะต้องปรับอะไรบางอย่างให้มันจริงจังกว่านี้แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะยุ่งกว่านี้นี่หว่าในปีหน้าใช่ปะ แล้ว พูดไงดี คืองานเนี้ยอธิบายให้ฟังก่อนว่า งานนี้ของไมรีนอะไมรีนซีเรียสกับมันมาก ไมรีนให้ความสำคัญกับมันมาก เป็นแบบ เลเวลที่ พูดคำว่าอย่างนี้เลยจะเข้าใจไหมวะ คือเป็นงานที่ไมรีนจะต้องทำให้ได้ก่อนตายอะ เลเวลมันตรงนั้นอะสำหรับไมรีนนะ ไมรีนก็เลยคิดว่าเรื่องอื่นที่เป็นเรื่องรองอะมันจะเป็นเรื่องรองแล้วแหละ เราต้องพยายามลดทอนหรือว่าปรับบทบาทความสำคัญมันลงเพื่อสิ่งนี้ใช่ไหม ซึ่งไมรีนก็มานั่งคิดดูว่าทำยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไมรีนก็เลยคิดว่าเอางี้ ตัวช่องเนี่ยทำต่อได้แหละ แต่ว่าเวลาเราน้อยลงแล้วหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ตัวช่องเนี่ยตอนแรกที่ไมรีนตั้งมา ด้วยความที่ไมรีนเป็นคนชอบเล่นเกมเนื้อเรื่อง ซึ่งคำว่าเกมเนื้อเรื่องแปลว่าใช้เวลาเล่นเยอะ เพราะจริงๆเอาให้สนุกก็คือชอบเล่นเกมยาว ถูกปะ เกมเนื้อเรื่องมันก็เนาะ ซึ่งไมรีนก็รู้สึกว่าถ้าให้เลือกนะ ก็จอยเล่นเกมยาวมากกว่า เราไม่ได้ชอบเล่นเกมสั้นขนาดนั้น ซึ่งไมรีนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเล่นเกมสั้นนู่นนี่ที่เราแบบอาจจะไม่ได้ พูดอะไรแรงดึงดูดมันต่ำกว่าเกมที่เราอยากเล่นจริงๆอ่ะมันก็ไม่ค่อยโอเคหรือเปล่า แล้วไมรีนก็เลยรู้สึกว่าพอทำช่องผ่านมาเรื่อยๆอ่ะ ช่องเนี้ยมันกลายเป็นที่พักผ่อนทางใจทางอะไรบางอย่างของไมรีนประมาณนึง แล้วไมรีนก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะเล่นอะไรก็ตามที่เราอยากเล่นในวันนั้นที่เราว่างแล้วเราทำช่องอ่ะ มากกว่าที่จะไปเจาะจงว่ามันต้องเป็นเกมอะไรแล้วอ่ะ แล้วก็ด้วยเวลาที่มีอ่ะมันก็ทำให้ แทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วที่จะเล่นเกมยาวแล้วอะ get ใช่ไหมคือเกมยาวมันแบบ อ่ะสมมติ10ชั่วโมงเงี้ย หรืออ่ะมันก็อาจจะถ้าแปลอีกมันก็อาจจะ20ชั่วโมงมันก็อาจจะ20 EP หรือ30 EP เงี้ยไมรีนว่าไมรีนทำไม่ได้แล้วอะด้วยเวลาที่ไมรีนมีใช่ปะ คือยังชอบเล่นและอยากเล่นอยู่นะแล้วสมมติในอนาคตมันมีเกมที่เราอยากเล่นจริงๆอะ มันก็คงจะมีแหละแต่ไม่แน่ใจว่าทำแล้วได้ไหมและเล่นได้ไหมแล้วอะด้วยเวลาชีวิตที่บอกใช่ปะ ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นหลังจากเนี้ยมันช่องเรามันคงจะต้องเปลี่ยนแล้วล่ะมันคงจะไม่ใช่ช่องเกมเนื้อเรื่องอีกแล้ว มันจะเป็นช่องที่เรามาปล่อยผีเล่นเกมคุยหรืออะไรสักอย่างที่เราถือว่ามันเป็นการพักผ่อนชนิดนึงของเราอะ มากกว่า แล้วถ้ามันบังเอิญมีเกมที่ไมรีนอยากเล่นจริงๆแล้วมันยาวหรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยไมรีนก็คงจะพยายามเล่นมันนะแต่ ไม่แน่ใจเลยว่าจะเล่นได้ไหมอะอย่างที่บอกใช่ปะมันอาจจะต้องดู timing ด้วยมันอาจจะมี timing ที่เหมาะสมก็ได้หรือดองไว้ก่อนอะไรเงี้ยคุณทศมิเทอร์สวัสดีนะคะจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหม แล้วก็ ทำไงดี ไมรีนคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้คือหลังจากเนี้ยไมรีนก็คงจะมีทั้งตัวเกมบ้างหรือว่า stream บ้างสลับสลับกันไปแต่อย่างที่บอกมันอาจจะไม่ใช่เกมเนื้อเรื่องแล้ว ด้วยเวลาที่ไมรีนไม่ค่อยมีใช่ปะแล้วไมรีนก็จะไม่สามารถระบุเวลาล่วงหน้าได้ขนาดนั้นคือปกติอะถ้าสังเกตนะไมรีนจะค่อนข้างตั้งห้องล่วงหน้าประมาณ 6-7 วัน 5-7 วันประมาณนี้ใช่ปะตอนนี้ทำไม่ได้เลย คือตั้งไปก็เลื่อนอะก็เลยรู้สึกว่างั้นไม่ตั้งแล้วเอาเป็นแบบว่าชัวร์แล้วค่อยตั้งเช่นอาจจะแบบ พรุ่งนี้ ก็ตั้งวันเนี้ยจะสมมติว่าไมรีนว่างพรุ่งนี้ชัวร์แล้วไม่มีตารางก็จะอัพวันนี้ว่าอ๋อว่างพรุ่งนี้นะคะแล้วก็ค่อยตั้งห้องมันอาจจะได้แค่เนี้ยทุกคน 1-2 วันไม่เกินเนี้ยเพราะว่าตารางไมรีนคือมันไม่ได้จริงๆแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรบอกล่วงหน้าได้ขนาดนั้นด้วยความที่เราไม่ได้ทำคนเดียวใช่ไหม ถ้าตั้งอย่างที่บอกถ้าตั้งหลายวันเกินมันก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาไมรีนก็รู้สึกว่าไม่อยากทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องกระชั้นนิดนึงนะคะตัวคลิปก็เหมือนกันอันนี้ไมรีนคิดอยู่ว่ามันก็คงมีคลิปเกมบ้างถ้าเราเล่นได้หรือมันเป็นเกมสั้นที่เราอยากเล่นแล้วมันทำได้ใช่ปะ มันอาจจะไม่ได้ระบุวันได้แล้วอะว่าจะลงวันไหนบ้างแต่ไมรีนอะยังตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอาทิตย์ละครั้งอยู่นะเช่นแบบ week นี้อาจจะเป็น stream ใช่ไหม week หน้าเป็นเกม week ถัดไปเป็น stream หรืออะไรแล้วแต่อันเนี้ยไม่รู้ไม่สามารถระบุได้แล้วแต่ความว่างจำนวนชั่วโมงนาทีที่ว่างแล้วก็อยากทำอะไรในตอนที่ว่างใช่ปะแต่อยากจะทำให้ได้อาทิตย์ละครั้งแต่มันจะไม่สามารถระบุวันได้ขนาดนั้นแล้วอะ ว่าเป็นวันไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าคิดว่า1สัปดาห์ทำอะไรสักอย่าง1อย่างอาจจะยังได้อยู่นะตอนนี้นะแต่เนื้อเรื่องเกมยาวเนี่ยอาจจะไม่ได้แล้วคงไม่ไหวคงไม่มีเวลาแหละ ซึ่งไมรินก็ไปปรับแก้ตรง description ช่องตัวเองแล้วเรียบร้อยเนี่ยไมรินก็แก้เป็นแบบช่องนี้เป็นพื้นที่สำหรับเล่นเกมต่างๆที่ไมรินอยากเล่นในเวลาว่างรวมถึง Freetalk พูดคุยเม้าท์มอยเรื่องราวต่างๆตามใจไมรินเจอกันนะคะอะไรประมาณเนี้ย ส่วนถ้าใครกังวลว่าเอ้ยแบบมีแววจะเลิกทำไหมคือไมรินไม่คิดว่าไมรินจะเลิกนะเพราะว่าไมรินไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นวีหรือเปล่าตั้งแต่ต้นแล้วที่บอกแต่แค่ว่าตอนนี้มันยุ่งจริงๆแล้วก็งานนี้มันสำคัญกับไมรินมากถึงระดับที่เป็น mission ก่อนตาย นะคะ ดังนั้นอย่างอื่นมันต้องลดหลั่นลงไปตามความสำคัญเนาะ ซึ่งถ้าไมรีนไม่มีเวลามันก็จะไม่ได้ทำอ่ะ มันก็จะเงียบไปหรือว่าความถี่มันจะไม่เหมือนเดิมประมาณนี้มากกว่า ไม่รู้เข้าใจไหมแบบประมาณเนี้ย แต่ไม่ได้เลิกทำอ่ะทุกคน คือพอไม่มีความคิดจะเลิกทำนะ แค่ว่ามันไม่ว่างอ่ะ มันไม่มีเวลาเท่านั้นเอง ก็เอาเป็นว่าณตอนนี้หลังจากเนี้ยไมรีนจะทำแบบนี้แล้วกัน จะค่อนข้าง แจ้งกระชั้นชิดนิดนึง เพราะว่าตารางชีวิตไม่แน่นอน แล้วก็มันมีคนอื่นอยู่ในสมการด้วย ไม่สามารถจะไปบอกได้ว่าใครจะอะไรยังไง หรือเพราะมันเป็นช่วงที่แบบ งานมันยังไม่ค่อยลงล็อก มันเป็นช่วงตั้งไข่อ่ะ ใช้คำนี้ไม่รู้เข้าใจปะ แบบ มันยังยุ่งยังงงๆ ยังแบบต้องทำให้เป็นระบบยังมันใหม่มากๆอยู่ แล้วไมรีนก็เลยไม่สามารถที่จะ confirm อะไรได้ขนาดนั้น อะไรประมาณนี้ค่ะ ดังนั้นไมรีนก็เลยคิดว่าเราอาจจะทำเหมือนเดิมไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถระบุวันได้ ถ้าจะเป็น stream หรืออะไรที่ต้องแจ้งล่วงหน้าเนี่ย มันก็จะอาจจะ 1-2 วันแค่นั้นแหละที่ทำได้ แล้วแต่ละ week มันก็อาจจะคนละวันกัน หรือว่า ไม่สามารถ fix ได้แล้วว่าเป็นวันจันทร์วันพุธวันอะไรเงี้ย คือไม่ได้ละ เผื่องี้จินตนาการไม่ออกกันว่ายุ่งแค่ไหนละกัน ไมรีนจะเล่าให้ฟัง คือตอนนี้ไมรีนพยายามแบ่งวันที่ทำงานก็ทำงานเลยทั้งวัน วันที่พักก็พักไปเลยเพื่อให้เราไม่เหนื่อยเกินไป ไม่งั้นไมรีนจะทำงานแบบ 24/7 อะ get ใช่ปะ ไม่งั้นไมรีนจะเหนื่อย ทีเนี้ย เอาวันทำงานแล้วกัน วันพักก็พักนะ อยากทำอะไรก็ทำ วันทำงานอะไมรีนจะตื่นมาแบบล้างหน้าแปรงฟัน กินข้าวกลางวัน ล้างจานทำงานบ้านที่มันจะต้องทำรายวันใช่ไหม แล้วไมรีนจะเม้มทำงานยาวยันแบบมื้อเย็นเลย หมายความว่าอะไร หมายความว่าไม่อาบน้ำ ไม่ทำอะไรเลย เพราะไม่มีเวลาเบอร์นั้น คือแล้วไมรีนก็แบบอาจจะเป็นคนอาบน้ำนานด้วยมั้ง เป็นชั่วโมงอ่ะ ก็เลยคิดว่าเสียเวลาไม่ทำ อาบตอนเย็น แล้วก็วันที่ทำงานอะเนาะ แต่ว่าจะมีการพักแบบตั้งโทรศัพท์ไว้ว่าลุกไปเดินทุก 1-2 ชั่วโมงบ้าง ไม่งั้นไมรีนเป็นคนนั่งหน้าคอมแล้วทำงานแบบไม่เลิกอ่ะ ประมาณนี้ แต่เอาเป็นว่า ยังไม่ถึงจุดที่เสียสุขภาพนะ เพราะว่าคิดว่ายังเอาอยู่อยู่ แล้วก็พอกินข้าวเย็นเสร็จใช่ไหม ก็ล้างจานพักทำนู่นทำนี่มีงานวงงานบ้านที่ต้องทำทุกวันเนี่ย แล้วก็จะอาบน้ำ ออกกำลังกายอาบน้ำ แล้วก็วันนั้นอะหลังจากนั้นพักแหละ ประมาณนี้ จนเข้านอนก็จะพยายามไม่ทำงานต่อจากนั้น ยกเว้นว่ามีอะไรด่วน ประมาณเนี้ย ไมรีนก็จะพยายามทำเขาเรียกว่าอะไรนะ timing เวลาให้มันโอเค วันพักก็พักจะไม่ทำงาน ซึ่งการทำช่องเนี้ย ไมรีนก็อยากให้มันได้ feel ว่าฉันมาพักรูปแบบนึง มาเล่นอะไรที่อยากเล่น จะเป็นอัดคลิปเฉยๆ จะเป็น stream จะเป็นอะไรก็ช่าง ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่การเล่นเกมเนื้อเรื่องอีกแล้วก็ได้ หลังจากนี้เลยนะคะ แบบว่าช่องนี้อาจจะไม่ใช่ช่องเกมเนื้อเรื่องอีกแล้ว เลยนะ อันนี้คือที่อยากจะบอกวันนี้ประมาณนี้ แล้วก็ เรื่องแจ้งล่วงหน้าบอกไปแล้วว่าอาจจะ 1-2 วันเนาะ แต่ถ้าบังเอิญมีช่วงไหนที่มันมั่นใจว่าได้ว่านานกว่านั้นหรืออะไรเงี้ย ไมรีนก็จะแจ้งล่วงหน้าให้นานที่สุดนะ แต่คิดว่าคงยากอ่ะ แล้วก็จริงๆมีแอบคิดเหมือนกัน แต่อาจยังไม่เจองานที่ทำแบบนั้นได้ คือไมรีนเห็นบางคนเขาก็ทำ stream แบบว่าปั่นงานด้วยกัน ทำงานด้วยกันอย่างงี้ใช่ไหม แต่มันค่อนข้างยากอะ งานไมรีนมันเป็นงานใช้สมาธิคิด แล้วแบบ ไม่น่าได้อะนิดนึงแต่ถ้ามีก็อยากทำนะแบบงานที่ไม่ต้องเมมขนาดนั้นแล้วทำอย่างอื่นไปด้วยคุยไปได้แบบเบาๆชิวๆงานแบบ ไม่ขนาดนั้นอะไมรีนอยากทำ stream นี้เหมือนกันนะ เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะถ้ามีแบบงานไม่เมมขนาดนั้นอะอยากทำนะ ประมาณนี้เก็บไว้ในใจเอาเป็นว่าโน้ตไอเดียนี้ไว้ในใจก่อนนะอ๋อแล้วประกาศอีกทีเผื่อใครเข้ามาทีหลัง stream วันพฤหัสนี้ยกเลิกไปก่อนนะคะคือ week นี้ไมรีนเดือดมากแบบไม่สามารถจริงๆในสัปดาห์นี้ นะคะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าๆหรืออะไรก็นั่นแหละที่บอกว่าเดี๋ยวจะอัปเดตล่วงหน้าอาจจะกระชั้นนิดนึงแบบ 1-2 วันแล้วก็บอกว่าจะทำอะไรอะไรเงี้ยประมาณนี้แล้วก็รูปแบบการอัพคลิปหรืออะไรจะเปลี่ยนไปไหมเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าอาจจะเปลี่ยนไหมนะเดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันแต่ stream มันน่าจะประมาณนี้แหละแจ้งล่วงหน้า 1-2 วันแล้วก็บอกก็ตามนั้นจะไม่ได้นานแหละ ฮูเล่ตื่นมาเข้าห้องน้ำยามดึกพอดีเอ้ยทำไมนอนเร็วเป็นเด็กอนามัยเหรอเนี่ยนั่นแหละประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็มีอะไรไหมวะ นึกก่อนเดี๋ยวแป๊บนะ อู้เห็นตารางประชุมตัวเองแล้วอยากจะกรีดร้อง <laughs> อยากจะกรีดร้องมากเลยจ้าอ๋อแล้วก็ membership เมมทำให้อยู่นะคะแต่ว่าอาจจะ คิดว่าอาจจะทันนะมันเหลือนิดเดียวแล้วอะแต่ไมรีนก็ไม่ค่อยว่างไงก็เอาเป็นว่าถ้ามันทำได้อยากทำให้เสร็จ ให้เร็วที่สุดละกันเพราะจะได้ไปทำงานอื่นต่อ <laughs> นะคะแล้วก็ ยังคงมี stream membership เดือนละ1ครั้งเหมือนเดิม ซึ่งเดือนนี้อาจจะทำไอ้เรื่องที่จะให้ของขวัญนี่แหละเพราะพอนั่งทำแล้วรู้สึกว่า มันอาจจะเข้าใจยากไหมวะถ้าไม่มีพื้นเดี๋ยวไมรีนอาจจะแบบเหมือนพูดแบบทั่วไปให้ฟังว่าควรจะโฟกัสอะไรของตัวเองนิดหน่อยแบบทั่วๆไปนะไม่ได้เอาข้อมูลใครมาเป็นตัวอย่างอะไรอาจจะประมาณนี้นิดนึงแล้วก็พูดคุยอะไรประมาณนี้ค่ะ 5 ทุ่มนี่ไม่ดึกหรอครับไม่ดึก5 ทุ่มนี่แบบชิลมากเพิ่งแบบเริ่มงาน <laughs> ดึกของไมรีนคือตี 5 นะจ๊ะนั่นแหละเอาเป็นว่าประมาณนี้นะคะวันนี้ stream เฉพาะกิจเพราะว่าว่างแค่ตอนเนี้ยเลยก็เลยรู้สึกว่าเอาตอนนี้แหละ <laughs> เอาตอนนี้แหละไม่งั้นแกก็ไม่ว่างแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะก็เป็นว่านี่คือหลังจากนี้ช่องเราจะเปลี่ยนไป ช่องเราจะไม่ใช่เกมช่องเกมในเรื่องอีกแล้วจะเป็นช่องที่ไมรีนเอาไว้ปล่อยผีแล้วทำอะไรที่ไมรีนอยากทำเป็นพื้นที่พักผ่อนของไมรีนจากงานของไมรีนนะคะประมาณนี้แล้วกันนะแล้วก็อาจจะกระชั้นชิดในการแบบว่าแจ้ง stream แจ้งอะไรนิดนึง ส่วนการอัพคลิปวิดีโอยังไม่ชัวร์ว่ามันจะยัง มากน้อยหรือยังไงหรือรูปแบบการอัพมันจะเปลี่ยนไปไหมเดี๋ยวไมรีนดูก่อน ว่ามันยังยัดเข้าไปในตารางชีวิตได้อยู่ไหมหรือมันจะกลายเป็น stream อะเยอะกว่าแล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าณตอนนี้ อะไรสักอย่างต่อ1สัปดาห์ยังไหวอยู่ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวจะมาบอกโอโยสมิพักผ่อนเยอะๆนะครับไมรีนก็พยายามพักผ่อน balance ที่บอกวันไหนที่ พักคือพักไมรีนจะไม่ทำงานเลยวันไหนทำงานไมรีนก็จะเมมแบบทั้งวันจริงๆให้มันแบบเป็นเรื่องๆไปอะไรเงี้ยคือไมรีนคิดว่ามันโอเคกว่านะไมรีนไม่ค่อยถนัดทำไปพักไปขนาดนั้นแต่ที่บอกอ่ะมันจะมีลุกเดินไม่นั่งหน้าคอมทั้งวันอยู่แล้วนะคะประมาณนี้แล้วกันเอาเป็นว่าเรื่องสุขภาพโอเคดี ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรขนาดนั้นแล้วก็งานนี้เป็นงานที่ ไมรีนอยากทำมากๆจริงๆ แล้วก็ต้องทำให้ได้ก่อนตายทุกคน เป็น life goal ของไมรีนแล้วก็ประมาณว่า มันจะ เขาเรียกว่าอะไร ค่อยๆปรับกันไปแล้วกันไมรีนสำหรับตอนนี้ไมรีนอยากทำให้ได้ประมาณนี้ทำงานก็ทำงานพักผ่อนก็พักผ่อนช่องก็เป็นพักผ่อนอย่างหนึ่งแล้วก็คงจะต้องปรับเปลี่ยนไปตามตารางชีวิตและงานใช่ไหมสู้ๆกับงานนะนั่นแหละทุกคนก็สู้ๆเหมือนกันนะทุกคนก็มีความยุ่งความเรื่องของตัวเองแหละแต่ว่า ก็เอาเป็นว่าทุกอย่างปรับเปลี่ยนได้แล้วก็ค่อยๆปรับไปตามที่มันควรจะเป็นแล้วกันเนาะดูไมรีน ที่ไมรีนทำก็ได้ไมรีนก็ปรับไปเรื่อยตามที่ตอนนี้มันทำอันนี้ไม่ได้อะเราไม่มีเวลาเราก็ทำแบบนี้แทนไปก่อนละกันอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าอะไรที่มัน เขาเรียกว่าอะไรนะพักผ่อนไปด้วยได้งานด้วยก็ดีก็ถ้าทำได้ก็อยากทำหรือเนี่ยถ้าไมรีนที่บอกเมื่อกี้มี stream ที่ไม่ต้องเม้มงานมากแล้วมันทำไปด้วย stream ไปด้วยได้ไมรีนก็อยากจะเอามาทำด้วยกันนะแต่เดี๋ยวขอดูก่อนเพราะจนถึงตอนนี้ยังไม่เจออันที่ทำได้ <laughs> มีแต่งานที่ต้องเงียบนิ่งๆคนเดียวแบบมากกว่ามันไม่ค่อยมีงานที่ stream ไปด้วยได้เท่าไหร่แบบอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เอาย้ำอีกทีเผื่อใครมาทีหลังวันพฤหัสนี้ไม่ได้ stream แล้วนะเพราะว่าไม่ว่างแล้ว โอเคนะแล้วเดี๋ยว week ถัดไป stream อะไรวันไหนหรือเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวบอกกันอีกทีนะคะทุกคนก็พักผ่อนเยอะๆนะแล้วก็ ไมรีนก็จะทำงานและพักผ่อนให้ดีให้ไม่เสียสุขภาพไม่เสียเรื่องอื่น ช่องก็คิดว่านะตอนนี้1อย่างต่อ1สัปดาห์ยังไหวอยู่นะคะมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกกันทีหลัง เนาะประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้ก็ดึกแล้วนะคะวงเล็บสำหรับไมรีนไม่ดึกนะ <laughs> เอาเป็นว่าพักผ่อนนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วย ไมรีนก็เตรียมเรื่องที่จะเมาส์ไว้แล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่ได้แบบเขียนละเอียดหรืออะไรแล้ววันไหนที่ว่างมาเมาส์เดี๋ยวจะมาเมาส์ให้ฟังเนาะมีหลายเรื่องเลยนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นมากมายเยอะแยะไปหมดในช่วงเนี้ยที่ผ่านมาที่ไมรีนทำงานด้วยอะไรด้วยเนี่ยเดี๋ยวมาเมาส์ให้ฟังทีหลังวันที่ว่างแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวจะแจ้งอาจจะกระชั้นหน่อยนะคะไม่ได้แจ้งได้ล่วงหน้านานขนาดนั้นนะโอเคเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ใน stream ถัดๆไปที่ไมรีนว่างแล้วกันนะแล้วก็ระหว่างนี้รักษาสุขภาพนะคะแล้วก็ขอให้ ชีวิตถ้ายุ่งก็ยุ่งแบบ happy แบบที่ไมรีนเป็นอยู่ตอนนี้หรือถ้ามันยุ่งมันไม่ happy ก็ขอให้เลิกยุ่งไวๆอ่ะนะสุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยไม่เป็นอะไรนะป่วย in trend ที่เขาเป็นกันอยู่แล้วก็ ได้ทำอะไรที่อยากทำได้เจออะไรที่อยากเจออะไรที่ไม่อยากเจอก็ไม่ต้องเจอ <laughs> 5 โมงเย็น5 โมงเย็นคุณไมรีนใช่ใช่5 โมงเย็นเท่านั้นแหละ5 ทุ่มนะโอเคงั้นประมาณนี้นะคะวันนี้ไมรีนไปก่อนแล้ว bye bye สวัสดีค่ะสวัสดีครับบ๊ายบาย